ก็ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ Retro Game ก็จะมาเล่นเกมอ่า Rockman นะฮะ หรือที่รู้จักกันในนาม megaman นะ วันนี้ เริ่มกันเลย Rockman สอง เป็นภาคที่ผมชอบที่สุดนะฮะ หนึ่งเพราะว่า มันง่ายครับ มันไม่เหมือน Rockman ภาคแรกที่แม่งโคตรยาก โอเค ทีนี้เรามาเลือกบอสกันดีกว่า ก็เสน่ห์อย่างหนึ่งของ Rockman นะฮะ คือเราจะต้องเลือกด่าน แล้วก็กำจัดบอสตัวตัวนั้น แล้วก็เอาบอสพลังของบอสตัวนั้นอะไปสู้กับบอสอีกตัวหนึ่ง ซึ่งสำหรับภาคสองอะตัวที่ง่ายที่สุด แล้วทุกคนแนะนำนะ คือ Metal Man นะฮะ มา โอ้โห คลาสสิกจริงๆ โอเค โอ้ย พื้น <laughs> เฮ้ย ถัง E ปุ๊บปุ๊บ โอเค Metal อ่าตัวของ Metal Man อะพลังมันค่อนข้างจะ โอ พี อยู่ คือแบบใช้สู้กับบอสได้เกือบทุกตัว ไอ้เหี้ย กูเริ่มมากูจะเดี้ยงแล้ว โอ้ย ใช้สู้กับบอสแบบได้ทุกตัวครับ รวมถึงแบบ ใช้จัดการบอสในปราสาทของด็อกเตอร์ไวลี่ก็ ค่อนข้างดี โอ้โห นี่กูจะเดี้ยงอยู่แล้วเนี่ย โอ้ เฮ้ย ตาย <laughs> โอเค เอาใหม่ โลภไปหน่อย เอ้ย ค่อนข้างไม่ใจเย็นนะ ล่วงลงมา เอ้ย สมัยก่อนจำได้ว่าเคยเล่นแล้วแบบไม่โดน ไม่โดน damage เลยก็มีนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คงทำไม่ได้ละ นานมากแล้ว <laughs> โอ้โห เกลียดไอ้พื้นเนี่ย อึ๊บ อืม อึ๊บ เอ้ย โซ่มึงยังโดน damage อีกอะ โอ้โห ไม่ไหววะ ถัง E ก่อนเลย <laughs> E แทง โอเค โอเค ค่อยๆไปนะฮะ เฮ้ยเลือด ไอ้เชี่ยมึงอย่าขึ้นมาที่เดิมซ้ำที่กูเพิ่งยิงไปสิ อืม การกำจัดตัวบอสไม่ใช่ปัญหามันมันปัญหาของ megaman คือแบบตัวด่านนี่แหละที่แม่งยาก ฮึบ ฮึบ อื้อหือ ลำบากเหลือเกินการกระโดดเนี่ย โอเค โอ้โห เพลงคลาสสิกจริงๆ ต้องต้องยิงรอนะฮะตัวนี้ ที่ที่ผมเงียบๆไปไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจนะฮะผมใช้สมาธิอยู่ มันค่อนข้างเล่นยากอยู่ฮะ อึ๊บพละเออเลือดเลือด ชึบอ่ะ โอเค โอ้ ต้องยิงตรงลูกตา ตรงกูเกิลอายฮะ โอเคโอ้โหตรงนี้ค่อนข้างเสี่ยงอ่ะผมจะไม่หยิบถังเอ้ยเฮีย <laughs> กำลังจะบอกว่าค่อนข้างเสี่ยงไม่อยากหยิบถัง E เลยตายซะละ <laughs> เอาใหม่ครับ ต้องไปถึงบอสให้ได้ มี game over นะฮะอย่าลืม เฮ้ยกูบอกใครว่ากูบอกตัวเองดิ ถ้า game over นี่อายเลยนะ อุตส่าห์แบบฝึกเล่นมาหลายวัน อือชึบ อือหือ อือหือ การกระโดดนี่ สำหรับผมเนี่ยการกระโดดใน Rockman ค่อนข้างเป็นปัญหาใหญ่อยู่เหมือนกันโอ้ ไอตัวนี้ค่อนข้างเป็นปัญหาอยู่ เพราะว่าเรายังจัดการไม่ได้นะฮะเราต้องมีเมทัลกัน นี่ไงถึงบอสละ มา ตรงนี้ต้องใช้สมาธิหน่อย โอเค โอ้ยแรงเหมือนกันนะเนี่ย อือหือ โอ้โหเขา โอ้ยยิงไปทางไหนของกูอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยกดผิด เอ้ยตายเลยเย้เสือกไปกดสตาร์ท <laughs> game over continue สิ โอ้เริ่มใหม่เลย อือเออ นี่ผมเล่นใน Steam นะมันมีแบบ เวอร์ชั่นเขาเรียกว่าอะไรวะ เวอร์ชั่นฉลองครบรอบ ห้าสิบปีหรือยี่สิบปีเนี่ย จำไม่ได้ ของ Rockman นะฮะ น่าชื่อ Mega Man Legacy Collection นะฮะ เพื่อนๆคนไหนคิดถึงก็ไปซื้อมาเล่นได้นะ โอ้โห อืม ขึ้นไปสิ โอ้โหเหี้ย เกลียดไอ้พื้นนี่ยิบเผงเลย แม่งทำให้เล่นยากโคตรๆอ่ะ อ๋อ สไลด์สไลด์ เออ <laughs> เพิ่งเพิ่งกิน เค เอฟ ซี มา เออ ลงมาสิ กูจะได้ยิงมึง ชื่อ โอเค เลือดนี่น่าจะเก็บได้ น่าจะเก็บเป็นแบบเป็นเลือดสำรองได้นะกดใช้มันถัง E อะ แต่ว่านี้ โอเค อืบเอ้ยเหี้ยจุดเดิมอีกแล้วทำไมกูกระโดดไม่พ้นวะ เดี๋ยวผมจะบอกความพิเศษของเวอร์ชัน Steam ฮะนี่ กดไปที่ อะไรวะ ฟิลเตอร์นะฮะมันจะมีเวอร์ชั่นให้เราเลือกนะฮะ เป็นเวอร์ชั่นปกติอย่างนี้ อ่าก็จะเป็นภาพเนียนๆหรือว่าจะเป็นเวอร์ชั่นทีวีก็ได้นะ นี่เห็นไหมเหมือนเหมือนเหมือนเล่นบนทีวีเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าค่อนข้างคุ้นเคยสุด ฮึบ โอ้โหโอ้ย life up โอ้ยดีเลย เท่ากับว่าเรามีสามชีวิตแล้ว ความจริงผมเป็นคนชอบเล่นซีรีส์ Rockman นะแต่ว่าไม่รู้เป็นอะไรกับภาค X ภาค X ผมเล่นไม่ค่อย ไม่ค่อยถนัดไงไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะว่าเออ มันอะไรวะ มีให้กระโดดสลงสไลด์อะไรลุ่งแม่งฮะไม่ชอบ โอ้โห กระโดดหลบไม่ได้ โอเคไหนดูก่อนยังมีถัง E เหลืออยู่ครับน่าจะจัดการเมทัลแมนได้ โอเคสู้กันอีกรอบนึง ซื้อคีโมก่อน โอ้โหกูยิงไปทางไหน โอ้โห โอ้ยไม่เป็นไรต้องใช้ถัง E แล้วไอ้เหี้ย โอเคกู บอสกูขี้โกงได้เว้ย โอ้โหนี่น่าจะ easy แล้ว ถ้ามีถัง E อย่างเงี้ย easy อุ้ย นี่ไงเออ อ่า โอเค กลับไปนะฮะ โอเคอันนี้ก็จะเป็น equip นะฮะก็จะบอกว่าเราได้พลังของ Metal Man มาก็จะเป็น Metal Blade นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น password นะสมัยก่อนนะฮะ <coughs> เกมอ่ะยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรวะ ยังไม่มีระบบเซฟเกมที่แบบเป็นรูปเป็นร่างนะเขาจะให้โค้ดเรามาว่าเราเล่นแบบไปถึงไหนแล้ว เวลาเราปิดปิดเครื่องแล้วกลับมาเล่นใหม่อ่ะก็ถึงค่อยใส่โค้ดลงไปนะฮะ ก็ เอ่อ เครื่องซูเปอร์มันก็จะมีแบตเตอรี่มาในตัวตลับนะทำให้เราสามารถเราเซฟได้อันนี้ต่อไปรู้สึกจะเป็น Bubble Man โอเค ลืมไปเลยว่าด่านแม่งกวนตีน กบกบเนี่ยกวนตีนฮะ ผมไม่อยากพลาดแบบ ล่วงตะล่วงตาย จะไม่เหมือนภาค X นะฮะไม่มีชาร์จยิงบอกไว้ก่อน เฮ้ยเออ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับ ตายสิ ไอ้เหี้ยเลือด โอเค อันนี้รู้สึกว่า ต้องกระโดดให้มุมที่สุดแล้วก็กระโดดไปเรื่อยๆครับ อย่าหยุด โอ้โห หอยสังเหี้ย มีเงาะป่าอยู่นั้นไหม ลงน้ำได้ครับ หุ่นยนต์ลงน้ำได้ครับไม่เป็นสนิม อันนี้เป็นครึ่งคนครึ่งหุ่น กุ้งเฮียไปไกลๆกูแพ้กุ้ง ยิง เอ้ยลืมต้องยิงไอ้ตรงไอ้ตรงแง่ง เชี่ยไม่โดนเลยวะ เอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้พวกกุ้ง เฮ้ยโดนโดยดำๆไม่ได้ลืม เออ โอเคเก็บเลือดทันพอดีไหม ไอ้ดำๆโดนไม่ได้นะทีเดียวตาย ตรงนี้จะเป็น part ของเกมแล้ว อ่าการกระโดดค่อนข้าง sensitive นะฮะต้องค่อยๆ ให้แน่ใจว่า ไม่จะไม่โดน <laughs> ไอ้ไอ้ลูกหนามดำๆ ค่อยๆ อืม อาจจะเล่นไม่เซียนสักเท่าไหร่นะผม เฮ้ยเฮีย เฮียแง่งแค่นั้นก็ตายครับ <laughs> แต่ดีเราไม่ต้องกำจัดกุ้งแล้ว อ้าวเฮียพูดถึงก็มาเลย มาถึงปลาที่ปล่อยกุ้งอะ เออ ปวดตาเหมือนกันเนี่ยเล่นเล่นอย่างเงี้ย โอ้ย โอ้ โอ้โหเกลียดตรงนี้ว่ะ ไอ้เหี้ย สึกลงไม่พอดีกู game over Continue โอ้ย น่าเบื่อจุง <laughs> ไอ้เหี้ยพวกกบมันจะตามกูทำไมวะ ไอ้พวกลูกกบ ลูกกบ ลายตาเนี่ย โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปรับปรับอะไรเล็กเนาะขอเป็นมอนิเตอร์นะ ดูภาพอย่างนั้นแล้วแบบปวดตา <laughs> หวังว่าจะยิงแล้วจะมี light up มาสักตัวนะ โอเคสู้กับคุณแม่กุ้งใหม่ฮะ โอ้ ไอ้เหี้ยแม่งกวนตีนไป มึงจะไปทางไหนมึงก็ไปสักทางสิเออระเบิดสักที โอ้โหเหี้ย โอ้โห ผมไม่อยากกระโดดแล้วไปโดนข้างบนอะ คงเข้าใจนะ <laughs> เพราะว่า ถ้าตายแล้วก็ต้องมาเริ่มใหม่อะแล้วแบบ ไม่ได้ผ่านตรงนี้นะ ค่อยๆค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบ โอ้ อึ๊บเออนั่นแหละ ทีนี้ ต้องพยายามอย่าให้ตัวเองถอยหลังไม่โดน โอ้โหเฮีย เออจะเลย <laughs> โอ้ย ตรงนี้นะน่าจะบอสละ บับเบิลแมน ยัง <laughs> เราจะได้ โอ้โหเฮีย ตรงนี้ จะถึงยังวะ กระโดดอีกเหรอโอ้ยขึ้นขึ้นจากน้ำละ อะไรอะปู เฮ้ยกูว่าแล้วดีไม่ตกเดี๋ยวนะกระดึบกระดึบ <laughs> กระดึบไปเก็บพลัง นี่ไง เราเปลี่ยนเป็นเอ่อ เมทัลแมนก่อน เมทัลแมนดีอย่างหนึ่งครับสามารถยิงได้หลายทิศทางนะปกติตัว megaman อ่ะเอ๊ะตัว Rockman อ่ะจะยิงได้แค่ซ้ายขวาแต่เมทัลแมนอ่ะยิงได้ถึงแปดทิศทางเลย นี่ไอ้สัตว์ นี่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 เฮียโอ้ โอ้ยเฮียเกือบเกือบโดนนั่น นี่นี่ <laughs> เป็นไงมึง นี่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  ปุ๊บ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 นี่ เห็นไหม <laughs> ถ้าเราได้พลังของบอสตัวหนึ่งอ่ะบอสตัวอื่นก็ง่ายครับ แต่มันจะยากตรง ระหว่างทางนี่แหละ โอเคน่าจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ Retro Game เกมหน้าจะเป็นเกมอะไรก็คอยติดตามให้ดีนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ